มาแล้ว
너무 좋아하니까.
โอ้ยน่ากินมาก คิดถึงมาก 2 ปีแล้วไม่ได้มากิน
나는 파인도고 상관없지?
없어. ถือแก้วอยู่มาแล้วของโปรด <laughs> ของโปรดนะคะของเรา โอ้โห ดูเชล มาก ดูวิธีการรินเหล้าของเกาหลี <laughs>
한잔하자. 고생했다.
고생했다.
손 깨요.
ชนแก้ว มา
못 깨요, 못 깨요.
ชนแก้วหมดแก้ว 짠 보통 어떻게 말해? 짠.
짠. 야, 어떡하냐, 맛있다, 오늘.
<laughs>
어머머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 .
어머머머머머. 또 먹어.
야, 어떡하지? 아, 나 진짜
이야.
아니, 아줌마가
오늘 많이 먹어요.
응.
못 가. 아, 올라가야 되니까.
อากาศเย็นๆนะคะ เราต้องกินไส้ย่างกับเบียร์
우리 내일 아침에 먹자, 너랑 나랑.
โอเค เดี๋ยวรอคุณป้าเขาตัดแล้วก็ย่างอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ รออีกนิดนึง น้ำลายไหล
วิธีกินซอสเกาหลีนะคะ กับไส้ย่าง อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องใส่พริกค่ะนะคะ ผสมกับซอสในนี้
เผ็ดๆแล้วเผ็ดๆ
เผ็ดๆเราอยากกินเผ็ดแค่ไหนเราก็ตักตามความเผ็ดเราแค่นั้นเลย แต่ว่านานากินเผ็ดนานาก็ใส่เยอะนิดนึง โอ้ my god แล้วก็ใส่ผักหอมนะคะ
태국에도 있어?
있어. 이거 있어. ใส่ผักหอมไปตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็สามารถคลุกตรงนี้
Mix mix.
คลุกแบบนี้นะคะคลุกคลุกคลุกเข้ากันคลุกให้เข้ากัน เดี๋ยวอ่ะเอาไส้มาสักอันหนึ่งค่ะมา
이거
하나 먹어보세요.
เอามากินแบบนี้นะคะ กินแบบนี้ก็เอาไส้จุ่มไปเลยกับพริกแล้วก็กับหอมแล้วก็ มันอร่อยที่สุด อยากให้ดูใกล้ๆอันนี้
이야.
อร่อยมากไส้ใหญ่ เป็นไส้ใหญ่อย่างเงี้ย
아, 태국에도 있어?
있어.
이렇게 안 먹지?
보통 안 먹어. 냄새 나와. 하지만 여기는 냄새 없어.
아하.
ปกติบ้านเราจะมีกลิ่นเนาะไส้ใหญ่ แต่ว่าที่เนี่ยเขาทำได้ดีมากก็คือไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็อร่อยมาก มันๆกรุบๆกรอบๆแต่แบบรส เขาเรียกว่าร้านนี้ก็คือ number one นะคะ ของใจ <laughs> ของใจนานานะคะ number one เลย ได้ที่หนึ่งนะคะ ได้ที่หนึ่ง ยกให้เลยค่ะร้านนี้ อยู่ที่กุลี ใช่ไหมคะ กุลี มากินได้ เดี๋ยวจะใส่ชื่อร้านแล้วก็ที่อยู่ให้นะคะ ใต้ลิงก์ไว้ โอเค ใครมีโอกาสมากินกันนะคะ โอเค กินต่อแล้ว ไม่รอแล้วนะคะ ไป 먹자 อันนี้
먹자, 먹자.
เดี๋ยว วันนี้นะคะ เราจะกินเบียร์หลายๆยี่ห้อให้ดู ยี่ห้อแรกที่เราจะกินคือเทียร่า อันนี้เป็นเบียร์เกาหลี 이거 한국 맞아요?
네.
เป็นเบียร์เกาหลี เดี๋ยวขวดต่อไปเราจะกินยี่ห้ออื่น 다른 맥주는 나중에 เนาะ อันนี้เทียร่านะคะ เทสก่อน อร่อย <laughs> ไม่มีละ เบียร์อีกหนึ่งยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อคลาสมา ตอนนี้ลองยี่ห้อใหม่ โอ้โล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  <laughs> เป็นขวดแก้วแบบนี้
카스.
เป็นขวดแก้วแบบนี้ เบียร์เกาหลีเหมือนกันนะคะ วันนี้เรา
먹어봐.
กินไปเลย สองยี่ห้อนะคะ คลาสกับเทียร่า
뭐가 더 맛있는지 먹어봐.
กินแต่ฟองอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเนื้อ
그래? 뭐가 더 맛있어? 카스가?
아니에요. 나나 다 좋아요.
다 좋아요? 오케이.
다 좋아.
오케이.
โอเค กินต่อนะคะ กินต่อ กินต่อเฮ้ย รอบสองแล้วนะเนี่ย อันนี้รอบสองแล้วนะ 두 번째
어허.
두 번째 먹어 รอบแรกหมดไปละ รอบนี้กินต่อ อร่อยไม่อร่อยแค่ไหนนะคะ กินต่อเลย มา มีความสุขที่สุดเลย โอเค หมดแล้วนะคะ กินไป 8 ไส้ กินไป 8 ไส้ หมดละ ตอนนี้ไม่ไหวละ กลับบ้าน <laughs> ไปกลับบ้านกันนะคะ บ๊ายบายจ้า。